สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาซ่อมเครื่องขัดสีรถยนต์นะครับ เครื่องขัดสีรถยนต์ตัวนี้นะครับ อาการที่เป็นก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะมีอาการติดติดดับดับๆนะครับ บางทีก็ติดนะครับ เวลาใช้งานสักพักก็จะดับ เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ ตอนนี้อาการก็คือดับไปเลยนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองถอดเช็คด้านในดูนะครับ ว่าสาเหตุที่เครื่องไม่ทำงานเกิดจากอะไรนะครับ วิธีการถอดนะครับ ให้เราลอกสติกเกอร์นะครับ ด้านข้างนี้ออกก่อนนะครับ ลอกออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้สามารถถอดตัวฝาครอบตัวนี้ออกได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการถอดน็อตทั้ง 5 ตัวนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ 5 ตัว หลังจากที่เราทำการถอดน็อตออกทั้ง 5 ตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมายกฝาครอบตรงนี้ขึ้นนะครับ เวลายกนะครับ ให้ระวังสปริงตรงนี้นะครับ จะดีดตัวกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ระวังไอ้สปริงจะหายนะครับ ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวสปริงจะดีดออกมา หลังจากนั้นก็ถอดฝาครอบออกนะครับ ด้านในเราก็จะเห็นมอเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คสวิตช์ดูก่อนนะครับ ว่าสวิตช์ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์เช็คดูนะครับ ปรับตั้งไปที่ย่านไดโอดนะครับ แล้วก็ผมจะคีบที่สวิตช์นะครับ 2 จุด ถ้าสวิตช์เสียนะครับ จะกดแล้วจะไม่มีเสียงดังนะครับ ถ้ามีเสียงนี้แปลว่าสวิตช์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาจุดอื่นครับว่าจุดไหนที่ทำให้มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟที่เข้าตัวไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงไฟกระแสสลับนะครับ ให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เพื่อใช้กับ DC มอเตอร์ตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ดูหลวมๆนะครับ ตะกี้อยู่แค่หลวมๆตรงนี้เอง ดึงออกมาง่ายมากนะครับ สายเส้นอื่นแน่นนะครับ จากที่ดูน่าจะเกิดจากตัวขั้วสายไฟหลวมนะครับ ที่ทำให้ไม่ติด เดี๋ยวผมย้ำขั้วสายไฟใหม่ให้แน่นๆก่อนนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ผมจะใช้คีมบีบนะครับ ให้ตัวขั้วเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วแน่นนะครับ ยังไม่แน่นนะครับ บีบเพิ่ม แน่นแล้วนะครับ เส้นนี้แก้ไขแล้ว เดี๋ยวแก้ไขนี้อีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้ก็จะแก้ไขเหมือนกันนะครับ โดยทำการบีบขั้วให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการใส่ขั้วนะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ ทั้งสองขั้วที่แก้ไขแล้ว นี่ที่เช็คดูก็แน่นหมดแล้วนะครับลองดูขั้วสวิตช์แน่นไหม แน่นนะครับ หลังจากที่ทำการแก้ไขเรื่องขั้วสายไม่แน่นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการประกอบมอเตอร์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนที่ประกอบนะครับ ให้ขาของมอเตอร์นะครับ ตรงกับขาของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ พอขาตรงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้เอาสวิตช์ใส่ลงไปตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ดูเรื่องเก็บสายเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ใส่สวิตช์แล้วก็เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการปิดฝาลงไปนะครับ ปิดฝาลงไปยังไม่ต้องกดให้แน่นนะครับ ให้จับตัวเครื่องตั้งขึ้น หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาสปริงตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงช่องของสวิตช์นะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ก้านสวิตช์ลงไปนะครับ ตรงตัวเครื่องนะครับ จะมีตรงนี้จะมีรูร้อยก้านสวิตช์อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ พอเราใส่สปริงเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะใช้ก้านสวิตช์เนี่ยดันสปริงนะครับ แล้วก็ไปคล้องของรูที่ตัวเครื่องนะครับ1รูก่อน พอคล้องได้1รูปุ๊บ เราก็จะมาคล้องอีกรูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับว่าสวิตช์เข้าล็อกแล้วหรือยังนะครับ ถ้าอย่างนี้แปลว่าเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้หงายตัวเครื่อง แล้วก็ประกอบน็อตกลับลงไปนะครับ ทั้ง5ตัว อย่าลืมสังเกตน็อตนะครับ น็อตตัวที่ยาวที่สุดจะมี2ตัวนะครับ จะขันอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไล่ขันซ้ำให้แน่นทุกตัวอีกทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ตรงนี้กลับไปเหมือนเดิมครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบ เดี๋ยวมาทดลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าตัวเครื่องจะสามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ เครื่องขัดสีรถนะครับ อาการติดๆดับๆนะครับ แล้วก็ใช้ไปสักพักก็ไม่ทำงานเลย ยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ